โอ้ไปแล้ว พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้ว พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มอยู่ไหน ฮ่าฮ่า พี่ฟิล์มอยู่ไหนคุณแม่ ฮะ พี่ฟิล์มอยู่ไหน พี่ฟิล์มอยู่ไหน เห็นหรือยัง ลงมาพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มอยู่ไหนลงมาก่อน ไปเที่ยวสนุกไหม พี่ฟิล์มมาแล้วดีใจจังเลย ไปแล้วครับ เอาเจ๊ ไหนของฝากน้องล่ะ เอามาวะ เอาของฝากน้องมาวะ นี่อยู่เปลนี่ พี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์มไปเที่ยวสนุกไหมพี่ฟิล์ม สนุกเหรอ พี่ฟิล์มสนุกสุพรรษา นานๆพี่ฟิล์มได้ไปเที่ยวสนุกมากเลย <laughs> ดีใจจังเลยพี่ฟิล์มมาแล้ว น้องหมาก็ดีใจน้องช้างก็ดีใจครับ เรียกน้องมาอ่ะ นู่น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 พี่จิได้อะไร
ระหว่างของกินกับพี่ฟิล์มอะไรจะสนใจกว่ากันครับ
เหรอ
เอื้อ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 
ไปหาพี่จิ ไม่สน
ตา อะไรเอื้อ
พี่จิมีของกินด้วยนะ
เอื้อเอื้อเอื้อ
พี่จิมีของกินด้วยนะ โอ้ขนาดของกินยังไม่สนเลยครับ
ไหนลองให้พี่ฟิล์มถือดูสิจะขนาดไหน ไม่สนใจครับสนใจหมาเองครับ สนใจต้นไม้ครับ
เอา เหลือไว้ให้น้องบารมีกับต้นอ้อด้วย
โอ้คิดถึงเลย มานี่มานี่มานี่
ได้แอปเปิลมานะครับผม
ไม่สน
ทำไมถึงไม่หิวล่ะ ฮะ กินหญ้าเยอะพี่ฟิล์มกินเองเลย ไหนพ่อชิมลูกหนึ่ง สุพรรษาไม่กิน เออ เอามัมมัมแล้ว มัมแล้วมัมแล้ว
เสียง เสียง
อะไรเนี่ยไม่ยอมกิน เดี๋ยวให้แม่ถือไว้ให้ บารมีดีกว่า ต้นอ้อด้วย อร่อยเขาอร่อย อะไรเนี่ย
ไปไหนมานี่
ไม่ยอมกิน
กินแล้วนะ
กินลูกหนึ่ง เหมือนงอนพี่ฟิล์มเหรอ สงสัยจะงอนพี่ฟิล์มครับเพราะว่า พี่ฟิล์มให้ไปด้วยอยากไปด้วยหนูไปไม่ได้ลูกมันไม่มีที่นั่ง เนาะพี่ฟิล์มเนาะ ก็มันไม่มีที่นั่งน่ะ จะไปได้ไง เอาแอปเปิลไว้ให้ อร่อยอร่อยขอกินอีกแล้ว อร่อยจังเลยคุณแม่ เหลือไว้ให้ สุพรรษาบารมีด้วย โอ้ไม่กินกับพี่ฟิล์ม ไม่ยอมกินกับพี่ฟิล์ม งอนเขาเหรอระวังเขาไม่เล่นด้วยนะ สุพรรษา ระวังเขาไม่เล่นด้วยนะ มาสงสัยกินแค่นั้นแหละแล้วไปเดินเที่ยวกันดีกว่าปะ ค่ำแล้วเดินเที่ยวกันก่อน
ไปไม่หนุนพี่ฟิล์มเข้าไปแล้ว โอ้ ว่าจะง้อเขาสักหน่อยไปอีกแล้ว
เอาไว้ให้น้องบารมีกับต้นอ้อด้วย
ว่าจะงอนสักหน่อยไปอีกแล้ว
ไปแล้วนั่นไปแล้วนั่น พี่ฟิล์มไปแล้วนั่น พี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์ม ไปเที่ยวสนุกไหม เย้ดีใจจังเลยพี่ฟิล์มมาแล้ว พี่ฟิล์มของหนูมาแล้วดีใจจังเลย วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆโอ้โห ดูตูดกระเพื่อมเลยครับวิ่งตูดกระเพื่อมเลย <laughs> ตูดกลม วิ่งตูดกระเพื่อมเลยจับมือพี่ฟิล์มมาอีก <laughs> จับมือกันวิ่งเล่นกันครับผม วิ่งเล่นกัน โอ้โห รอแต่พี่ฟิล์มมานะครับผม รอแต่พี่ฟิล์มกลับมา ไหนเสียงไงสิ เสียงวะ เสียงอยู่ไหน เสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วันนี้ไม่มีเสียงเลย เสียงก่อนสิ เสียงวะเสียง ห่วงทำไงห่วงทำไง ห่วงทำไงลูกห่วงทำไง ไม่มีเสียงเลยพี่ฟิล์มไม่รักนะ เสียงเร็ว เสียงก่อนทำไง เสียงทำไงลูกเสียง ดูรักพี่เขาครับ วันนี้เสียงหายเหรอ สุพรรษา เสียงหายแล้วคะ เสียงเร็ว เสียงอยู่ไหนเสียงอ่ะ พี่ฟิล์มวิ่งหนีก่อนไม่มีเสียงเลย ทำไงเอ้า ทำท่าอะไรนั่น ทำท่าอะไรคะ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า อย่าไปนานอย่างนี้อีกนะ หนูคิดถึง หนูรอแล้วรออีกรอถึงค่ำเลยวันนี้น่ะ คิดว่าพี่ฟิล์มจะไม่มาซะแล้ว พี่ฟิล์มลองทำท่า ร้องเสียงอู้อย่างงี้สินะเขาร้องตามไหม ลองทำสิ อู้ ถึงไหม
ฮะ
ลองวิ่งแล้วทำท่าร้องอู้เหมือนช้างร้องอ่ะ เขาจะตามไหม อู้อย่างเงี้ยฮะ
วิ่งไปทางไหน
ทางนี้ก็ได้ อุ้มด้วยวะอุ้ม
อูก
อู้ เห็นไหมนะ
เสียงไม่ออก
พี่ฟิล์มไม่ร้องสุพรรษาก็วิ่งตามอยู่แล้วเนาะสุพรรษา รักจังเลยพี่ฟิล์มรักตลอดกาลเลย วันนี้ดูงอนๆนะครับวันนี้งอนๆวันนี้ดูงอนๆนะครับผม น่าจะ เมื่อเช้าไม่ได้ไปด้วยแล้วมั้งครับดูงอนๆนะครับ ขนาดแอปเปิลยังไม่กินเลยนะครับผม น่ารักมากนะครับสุพรรษา ดูครับโอ้โห กอด เอ็นดูครับเอ็นดู เอ็นดูน้องสาวคนนี้มากเลย เอ็นดูสุดๆเลยนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ฟิล์มกลับจาก Robinson นะครับผมก็มีแอปเปิล มาให้สุพรรษาแต่ว่าสุพรรษารู้สึกว่าจะงอนๆนะครับ ไม่ยอมกิน งอนพี่ฟิล์มเมื่อเช้าไม่ได้ไปด้วยหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอ bye bye ท่านผู้ชม ไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่ฟิล์มขอบคุณครับหน่อย ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ